ของใครด่า แต่อีซี่เหรอ
เฮ้ยโทเทมไฟอยู่บนบ้าน
อันหน้าต่าง
เดี๋ยวเช็คให้ว่ารูน ปั่นอยู่เนินล่างกลาง
เพื่อนแก่
เออรูน
ไม่มีการตัน
เปลี่ยนเป็นบ้านใหญ่นะ
ปั่นอยู่ล่างกลาง
น่าจะไปล่างนะทิ้ง
เขาอยู่ในโรงงาน
ไม่ไม่ไม่
หมาพี่ซ้าย
ไปซ้ายซ้ายกลาง รูนแตกยังอ่ะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแบบว่องไว
ว้ายเกือบไอ้เหี้ย
แบงค์มาเร่ง speed ว่ะพี่เซียแบงค์เร่งเครื่อง
ยัดไม้ ไหว พี่รออยู่จังหวะเนี้ย เฮ้ยเหี้ยเดินมาลายนี้เฉย ใครก็สั่งใครสอนให้เดินลายแบบนี้ ตายยากแล้วก็พับไม้ปังเข้าไปเรียบร้อยสวย
ในนี้มีปะวะพี่เซียเครื่องเว้ย
ไม่มีมั้งไม่มีไม่มี
โน่นโน่นหลังเนินเลย
ยังล็อกอยู่เปล่า หายยัง
ใช่เหรอ
หายล็อกยัง
ล่างมาเล่นบนล่างมาเล่นบน
อ่าอ่าน่าจะหายแล้ว อีกไม่นาน
สามสองหนึ่ง
ทุบไม้เลยนะเราอ่ะ
โร
ทุบไม้เลยนะเราอ่ะรู้สึก มานะขอเด็ดวิน วนๆอยู่แถวเนี้ย
แต่แบงค์วิ่งไปเฉิดฉาย
กลับ
What the fuck?
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยแล้วช่วยแล้ว
พี่เอกวิ่งวิ่งยาว
น้องเลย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 ป้ายเลยป้ายอันนั้นป้ายอะไรครับ
พี่เซยายุใส่วะน่ะ
ปั่นอยู่บ้านใหญ่ไม่ต้องมาแล้วหกสิบแล้ว
ก็อยากปั่นนะพี่เซยาแม่อยากได้แต้มปั่นด้วย
อ้าวมาถึงแล้ว
ยังไม่ได้บูนเลยนี่หว่าลืม <laughs> ลืมลืมว่าต้องบูน
คือมันแรง
บอดหมดแล้วจะมีเครื่องใช่ปะ
นี่บนก็มีเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า แล้วทำไมผู้สาวคนนั้นเขาไม่วิ่งฉีกออกมาไกลๆวะน่ะ นี่นะ easy นะพี่เซย่าดูสภาพคน easy แล้วไม่มีแทงหลัง กูเลยจะเชื่อกับมึงจริงๆเลยเพื่อน ต้องไปเอามาลงว่ะ โอ้ย
หัวพี่บ้านฟ้า
กำลังไปดึงลง กั้นพลา
โอ้โหกดแต่ยักไม่ทันหน่อยเชี่ย ยัดทุกแผ่นเลยนะคนเนี้ยบอกไว้ก่อน เอามาลงมาก่อนมันเห็นแบงค์นะ สวย
สวย
แบงค์มาพี่ขึ้นได้นะ
เอ้า
ไปเลยแบงค์มีอดี
กูเลยจะเชื่อ
ปั่นจน
พี่เซย่าซ้ายบนอะไป
ปั่นเอ่อปั่นอยู่ปั่นจนมือบวมแล้วเกมเนี้ย
ไม้เยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่น
สุ่มมาไม้เยอะจัด
ห้าสิบแล้ว
อืมเลิกเถอะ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 จริงสเต็ปเนี่ยอืม เลิกเถอะ
ได้
เลิกเถอะสเต็ปเนี่ย โอ้โห
เก้าเก้าก่อนนะพี่เซย่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปรอประตู
ไม่โดน เลิกเถอะเลิกเถอะเก้าเก้าแล้วนะไปบอกนะ
เก้าเก้าแล้วพี่เก้าเก้าแล้วรอที่เครื่อง
โอเค รอ
เอ๊ะประตูอยู่ไหนวะน่าจะอยู่ล่างหมดเลย
เลิกเถอะเลิกเถอะเลิกเถอะสเต็ปเนี่ยเลิกเถอะเลิกเถอะจริง
ขวากลางนะประตู เดี๋ยวรอเปิดประตูขวากลางให้
จ้าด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 าเลิกเถอะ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  เฮ้ยบ้านตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มียกเลื่อยเหรอยกเลื่อยเหรอยกเลื่อยเหรอ
อะไรยัดไม้อะ
ยกเลื่อยเหรอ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 เอ้ยปั่นอยู่ไหนอะ
เอาเปิดขวากลางอยู่
ปั่นอยู่ไหน
สายบน
ซ้ายบนซ้ายบนกับมันเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าไว้สายบน
ป้าบปั่นเลยตีเลย โทษทีพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
ขวาขวากลางนะ ขวากลางนะขวากลาง
ขวากลางขวาบนประตู เดี๋ยวเปิดขวาบนให้ ไม้เยอะจัด
เอ้
ไม้เป็นปืด
ยรอบนี้รอเว้ย
ขวากลางเก้าเก้าแล้ว
ไปไม่ทันอ่ะขวากลางอ่ะล่างมาซ้าย
ขวาบนเก้าเก้า
ไปโดนไม้ สวย
เรียบร้อยกูไปแล้ว มีไม้เล่นไม้ต่อมันไปได้เรื่อยเลยพี่เอกจนถึงขวาบนอะ
รู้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 
อุ้ยทำไมมาเยอะจัง แต่ละรอบ
เนี่ยพี่เซย่าดูนะตรงพี่เอกใช่ไหมแผ่นหนึ่งมาตรงนี้แผ่น
นี่ไง
อ่า
หนึ่งนี่ไอ้รอบเช่นนี้แผ่นหนึ่งแมททึบอีกแผ่นหนึ่ง
อ่า อ่า
<laughs>
วายนอนไม้ว่ะ
ไอ้ยัง
ยัง
เฮ้ยเป้ง
เอ่อ
ยกยกค้างยกค้าง ไป <laughs> ค่อยค่อยค่อยมาค่อยค่อยมาค่อยค่อยมา
ค่อยๆมาเออค่อยๆ
อ
เนี่ย
เอือดีดีวะ
มเจ้าก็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 
เฮ้ย
โอ้ โอ
คอนแล้ว
้
เนี่ย
เอาดิ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะหมันไส้หมันไส้
มันจะบีบ มันจะบีบว่ะมันจะบีบว่ะ เอาเรียบร้อยไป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 สถานีต่อไปแมททึบหรือเปล่าหรือว่าจะออกกันได้เลย
เฮ้ยตรงเลยตรงเลย
น่าจะน่าจะมามาบีบ
ประตูอยู่ไหนบ้างนะ
ขวาบนเนี่ยพี่ในหลังแมททึบอะ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้เลยแม่ทึบเนี่ย
ที่ต้องวิ่งระบางล่างอะไปไม่ได้อะอันดับ
พี่เอกวิ่งไปนู่น ขวากลางอ่าได้ได้
วนกลับมาได้ป่ะ
งั้นต้องออกขวากลาง
ไปไม่ได้อะ ต้องมา
ขวากลางมีขวากลางมี
ที่ต้องคอยลงไปขวากลางอะ วิ่งดึงขา ไม่แม้นี้เขาเด็ดมาเล่นไปแล้วแม่ทึบเล่นยังวะ
จะไปแล้วขวาแล้ว
นี่ไง วายกูล้มไปไม่ได้อยู่แม่เทพขวากลางไอ้ขวาซ้ายกลาง
ที่เดิมเสาเดิม แบงค์
บอกไว้พี่ตยาวอย่าขยับตัวดิ
ไม่ทันไม่ทัน
สวย
ไปดิไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตีวอลโล่ ล็อกไว้ ลงล่างแล้วกัน
โอเค
เราบล็อกนะพี่วีแทงนะ
ได้ อยู่นอกอ่ะอยู่นอกอ่ะแถวหน้าต่างอ่ะ
อย่าดูเดี๋ยวไปวะ
เฮ้ยดึงขา
กูบล็อกอะ
อย่าเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ จะเอาให้ได้วะเขาจะเอาคนนั้นให้ได้วะอันนั้นนี่หันมาทางนี้นิดนึง
พี่วิ่งยาวนะ
ได้ ยกเลื่อยเปล่า ไม่ยก
ไม่ยกหรอก
แต่ล้มให้ก็ได้
เออ อะไรกูรออยู่ตรงนี้เลย อะ อะไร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  <laughs> ไม่เอาเอ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วจะเก็บมันแล้ว
เฮ้ยอย่าบัง
ให้พี่เอกกระดึบกระดึบไปแมสนู่นให้ได้พี่สายาแมสเทพอ่ะ
เอ้ย เอ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออเอาแหละ เฮ้ยเอาแล้วว่ะยังไงดีสเต็ปยกเลื่อย
องลง องลงแล้วนะ
ปะปงลง
เฮ้ยดึงขาดึงขา
<laughs>
บัตรลัดบัตรลัด
ปะปงลงปงปะเอ้ยเดี๋ยวเราก็เราก็นี่ดิ
อุดทางวิ่งมาหน่อยเดี๋ยวพี่วิ่งอ้อมเข้าโรงงาน
เออ
อุดทางวิ่งมันไว้นะ
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ไปสองคนนะสองคนนะยืนบล็อกออกได้มันออกได้ปะถ้างั้นมันออกได้ปะ
เออ เออตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้มั้งไม่ได้มั้ง
ไม่ได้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 ของคนออกไม่ได้เอ้ยออกแล้วเจ้ยมันมีไม้
เฮ้ยได้นะ มันก็
ไปยักไป
แผ่นหนึ่ง
เออตรงนี้มีไหมมีไหมเออ
เอาใหม่วะ
เดี๋ยวรอแต่ยากก่อนรอแต่ยากก่อนรอแต่ยากก่อน
เกมสองพี่เตย่า ปั๊บ
เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปยกใส่ ไปยกใส่แบบจริงจัง
เฮ้ย
ถ้ามันเดินเข้ามาเมื่อกี้ยืนอัดมันตรงไม้เลยนะ
ไม่ไปนะ
เฮ้ยระวัง ไปไปก่อน
ฉีกก่อนฉีกก่อน
ไปไปไปก่อน
ไปก่อน
ฉีกก่อนฉีกเข้าโรงงานก่อน
ไปก่อนไปก่อน โอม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 พี่เซย่ามีโบโลใช่ปะ
อุ้มละ เชี่ยคิวเองแล้วปะ
ไม่มีฮิวไม่มีฮิว
ไม่มีไม่มี
มีบูนอะมีบูนอยู่น่ะล่างอะ
ไม่ไหว
เดี๋ยวไปฮิวบูนแป๊บ
เบ็ดเมนเหรอ
เด็ดเมนจบเลยออกเลย
ไปไปไปถ้างั้นไป
เบดเมนต์ <laughs> ขวากลางขวากลางไป
คนเล่นฮิวบิลี่สเต็ปสเต็ปนี้เขารู้
ออกเลย
ชอบยกไม้ยกเลื่อยหลอกแล้วเดินยัดไม้เข้ามา ผมรู้ผมรู้ผมรู้ <laughs>
แสดงว่าโดนไปหลายพันเลยตรงนี้
ทุกแผ่นน่ะ
<laughs>
ไอ้คนนี้ที่เล่นฮิวบิลี่เก่งไม่ใช่เหรอวะ ใช่มันเนี่ย
อ๋อ ไอที่ดุมคู่ปะ
ไม่ เออชอบเล่นดุมคู่อ่ะ